สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเอา อันนี้แผ่นแป้งนะคะ แผ่นแป้งจะมาห่อเนี่ยนะคะ มาห่อนี่นะ ชีสนี่นะคะ มาห่อชีสนี่ แล้วก็จะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่อให้มันซัมบูซ่า นี่เป็นถั่ว ซัมบูซ่านี่ ส่วนผสมก็คือเนื้อ เมล็ดถั่วเขียวค่ะ ต้มพอสุกนะคะ เราชิมดูมันสุกแล้วก็เอามาคั่วกับ เราเอาเนื้อคั่ว เอาคั่วหอมก่อน แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็เอาเนื้อคั่วด้วย แล้วก็เอาใส่ คือปรุงรสตามที่เราชอบค่ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่เครื่องเทศนิดหน่อย ให้มีรสชาติอร่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วเขียว แล้วก็เอาถั่วเขียวคั่วด้วย คั่วให้น้ำมันแห้ง มันจะพอมาห่อแป้ง แผ่นแป้งมันจะไม่แฉะไม่อันนี้เนาะ ห่อแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ห่อแล้วก็เอามาอบ อบมันก็ เราก็เอานมข้นนะคะ ใครที่ชอบนมข้นก็เอานมข้นราด ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องราดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นแป้งที่ห่อด้วยถั่วเขียวและเนื้อคั่วใส่ข้างในค่ะ เราจะทำไส้อะไรก็ได้นะคะ จะไส้ไก่ ไส้เนื้อ ไส้ปลา ไส้กุ้ง ไส้อะไรที่เราชอบอะ เราต้องคั่วกับหอมหัวใหญ่ แล้วปรุงรสที่เราชอบ หรือว่าจะเอามันฝรั่งต้มบดแล้วก็มาห่อก็ได้นะคะ ห่อแล้วก็อบกับเครื่องอบ เราไม่ทอดนะ บางคนชอบทอดก็ทอดก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบกินน้ำมันก็ไม่อยากกินให้มีน้ำมันก็เราจะอบอย่างเงี้ยค่ะ เราอบ แล้วก็อันนี้บางคนก็ไม่ชอบใส่นมข้นนะคะ ไม่ใส่ก็กินแต่นี่นะคะ แต่ชีสห่อแป้งเนี่ยนะคะ อันนี้ทำไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็พอดีลูกชายเอาไปด้วย ไปที่ทำงาน <laughs> เขาห่อไปกินด้วย ก็กินที่บ้านด้วย แล้วก็ห่อไปด้วยค่ะ ทำเยอะเมื่อกี้ เยอะกว่านี้นะคะ ข้าว่าจะห่อต่ออีก ห่อต่อเดี๋ยวไปถามลูกชายคนอีกคนนึงจะกินไหม ถ้ากินก็จะเอาให้ไปอบกินที่บ้านเอง ถ้าหลังจากเลิกงานมาค่ะ เดี๋ยวห่อไปก่อนนะ ดาวุฒ ถ้าเห็นแล้วก็เห็นแม่ลงคลิปนี้แล้วก็มาเอาได้นะคะ มาเอานะลูกนะ ลูกแม่ห่อไว้ให้แล้วนะคะ นี่มันมีนี่ แม่เพิ่งห่อเสร็จเนี่ยเนาะว่าจะเอาให้ลูกไปกินนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ